สวัสดีครับวันนี้ผมมาถ่ายวิดีโอปลานะครับ หลังจากที่ห่างหายกันไปนานนะครับ ก็ผมมาถ่ายวิดีโอปลาทองนั่นเองนะครับ นี่ สองตัวเลย กลายเป็น6ตัว ซึ่งตัวนี้มันมีแผลด้วยครับ ตัวนี้ดู จะซูมเข้าไปให้ถึงตัวมัน เดี๋ยวผมขอหาอะไรมาเช็ดก่อนนะครับ ก็มาเช็ดได้แล้วนะครับ ก็ สว่างขึ้นนะครับ ก็แบบชัดขึ้น นี่ครับแดงๆอ่ะดูให้ชัดๆมันจะมีแดงๆไม่ใช่ตรงหัวนะ แต่เป็นตัวข้างๆนะครับ ไม่ใช่ตรงหัว ดูนะครับ ไปนู่นและ หันก่อนนะครับไม่ต้องหัน นี่ครับมันจะมีแผลดูนะ หันอีก ก็ถ้าทุกคนเห็นนะครับไอ้ตรงแดงๆของมันอะ นี่หันและหันและหันมาแล้ว เอาหันอีก ดูนี่เห็นไหม เห็นไหมมีแดงๆอยู่เห็นไหม เดี๋ยวแล้วผมก็ได้ทำการใส่เกลือเข้าไปนะครับ ให้ปลามันกินนะครับและแผลมันก็เริ่มจางลงเรื่อยๆนะครับ จนผมอะ ได้ จนผมก็ จนมันก็แบบแผลมันเริ่มจางลงเป็นสีขาวตามปกติเลยนะครับเริ่มจะเป็นสีขาวตามปกติแล้วครับ ส่วนปลาทองตัวเนี้ยมันชอบเข้าไป อยู่ตรงฟองตรงเนี้ยน่ะ มันชอบตรงนั้นจนมันหมดแรงเห็นไหมมันจะว่ายช้าๆอยู่ เนี่ยบางทีก็หยุดบางทีก็ว่าย ส่วนปลาทองเนี่ยเวลา ตอนนี้ผมเลี้ยงมา ไม่รู้อ่ะ3 วันแล้วกัน น่าจะ4 วันครับส่วนปลาทองตัวนี้6 เดือน 6 เดือนแล้วนะครับ เป็นปลาทองตัวที่เก่าที่สุดของผมครับส่วนใหม่ที่สุดคือ2ตัวนั้น ส่วนตัวที่ เพิ่งเลี้ยงมาก็จะเป็น2ตัวนี้นี่2ตัวนี้นี่ตัวนี้กับตัวนี้ตัวนี้ใกล้เคียงอยู่นะ แล้วก็มีต้นไม้นะครับ แล้วก็มีปลาหางนกยูง ปลาซ็อกเกอร์ก็ยังไม่มีนะครับ ปลาซ็อกเกอร์ไม่มีอีกไอ้ปลาทองที่ผมซื้อ2ตัวนั้นอ่ะผมซื้อในวันตรุษจีนครับ ผมซื้อในวันตรุษจีน ตัวนี้ใหญ่มากราคา50 กว่าบาทครับ ที่ปลาทองปกติที่ผมซื้อครับราคามัน25 บาท และประมาณ25 ถึง 30 บาทแต่อันเนี้ย50 บาทห่างไกลไปถึงประมาณ 25 บาทเลยนะครับ 25 บาทเลยทีเดียวครับ ก็จะได้เป็น 50 บาทนะครับ ซึ่งเป็นตัวที่มีราคาแพงอยู่นิดนึง แต่ว่าก็เป็นครึ่งหนึ่งนะครับ ของ ราคา จำนวนหลักสิบนะครับ คลิปนี้ครับ ขอตัวไว้ตรงนี้ไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย